ก่อนอื่นเลยนะฮะต้องถามอาจารย์ก่อนเซอร์ไพรส์ไหมพรรคภูมิใจไทยมาคะแนนขนาดเนี้ยเกือบสองร้อยนะ
อือฮึ โอ้ โคตรเซอร์ไพรส์นะคุณ
โคตรเลยเหรออาจารย์ทำไมอ่ะ
ผมต้องพูดอย่างเงี้ย คือคิดว่าผมคิดว่าในภาพรวมการเมืองไทยรอบนี้ไม่น่าจะเกินร้อยห้าสิบ
อืม
นะครับมันไม่มีภาพของความ ร้อยห้าสิบที่นั่งไม่คิดมีภาพที่มันจะมีนำไปสู่การทิ้งขาดขนาดนี้
เราเรารู้สึกว่ามันสูสีมาตลอดเนาะแดงน้ำเงินส้มส้มน้ำเงินแดงเนี่ย
สูสีมาตลอด ใช่ แล้วพื้นที่เนี่ยบนการครอบครองพื้นที่สื่อเนี่ยจะเป็นพรรคประชาชนเนี่ยครองพื้นที่นำเยอะมาก
โซเชียล
ในโซเชียลนี่เยอะนะครับแล้วก็
อืมใช่
ถัดมาก็เป็นภูมิใจไทยแล้วก็พรรคเพื่อไทย
ครับ
นะครับดังนั้นเมื่อเราใช้อารมณ์อาจจะเป็นการประเมินผิดที่หลายคนมองว่าใช้อารมณ์แบบวิถีแบบชนชั้นกลางแบบคนกรุงเทพ
คือเราถ่าย Facebook ถ่าย TikTok กันเยอะไง
ใช่ ใช่เราไม่ได้จับอารมณ์เหมือนคนรอบนอกอย่างที่คุณชูวิทย์กมลวิศิษฎ์พูดเนี่ยคือคนหาเช้ากินค่ำคนอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
เอ่อเขาใช้ชีวิตยังไง
ครับ
นะแล้วบางทีเขาไม่ได้สนใจโซเชียลเขาสนใจปากท้องเป็นสำคัญ
อืมอืม
ดังนั้นหนึ่งร้อยเก้าสิบกว่าที่นั่งหนึ่งร้อยเก้าสิบสาม หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่นั่งเนี่ยผมคิดว่าเป็นที่เซอร์ไพรส์มาก นะครับแล้วก็พรรคอื่นๆตัวเลขที่ออกมาเนี่ยแล้วยิ่งโดยเฉพาะพรรคกล้าธรรมพรรคของผู้กองธรรมนัสเนี่ย
ครับ หกสิบ
โอ้โหนะครับก็เราก็เห็นว่าคืออะระบบการทำพรรคของเขาเนี่ยเข้มแข็งรู้ว่าเข้มแข็งในระดับหนึ่งแต่ไม่คิดว่าตัวเลขจะออกมามากมายขนาดนี้
ครับ อืม
ดังนั้น กลับไปที่ภูมิใจไทย
ครับ
ผมคิดว่าในช่วงหนึ่งสัปดาห์สุดท้ายมันมีสัญญาณเปลี่ยน
อืมอืม
ของคะแนนของฝ่ายเขาเรียกพลังจารีต
ครับ
พลังจารีตเนี่ยแต่เดิมมันมีคะแนนของความที่รู้สึกว่าความไม่ชัดเจนแบบประเภทรักพี่เสียดายน้องแล้วก็แตกกัน
ครับ
นะครับปรากฏการณ์รอบนี้ผมคิดว่าการโหวตแบบสองใบเบอร์เดียวกันพรรคเดียวกันเนี่ยจะชัดเจนมากขึ้นกว่าปีหกหก
อืม ครับ เออ
ปีหกหกคุณจะเห็นนะทั้งพลังประชารัฐรวมไทยสร้างชาติแม้กระทั่งภูมิใจไทยประชาธิปัตย์
ครับ
พรรคฝ่ายอนุรักษ์คะแนนแบบน้อยมากนะครับถ้าพูดจริงๆในขณะที่ฝั่งที่เขาอ้างตัวหรือประกาศตัวเองว่าเป็นเสรีนิยมเนี่ย
อืม
ทั้งเพื่อไทยในขณะนั้นกับพรรค ก้าวไกลในขณะนั้นสองพรรคตอนนั้นนะสองร้อยเก้าสิบสอง
ก้าวไกลครับ อืม
ถ้าไม่ติดเงื่อนไขการเรื่องของการโหวตให้อำนาจผู้ที่สมาชิกกับป่านนี้เขาเป็นรัฐบาลคู่กันไปละ
ครับ
ดังนั้นเราก็เห็นว่าพลังจารีตกลับฟื้นขึ้นมาเนี่ยเขาทบทวนยุทธศาสตร์เขาพยายามชูรณรงค์การกาแบบมีเป้าหมาย
อืม กายุทธศาสตร์
การยุทธศาสตร์คือชอบไม่ชอบอาจจะมีส่วนหนึ่งต้องยอมรับว่า คนกรุงเนี่ยไม่ค่อยชอบภูมิใจไทยอย่างที่ผมหลายคนอาจจะทราบอยู่แล้วว่าเอาล่ะคือไม่มีภาพเกาะติดหรือความสำเร็จในกรุงเทพมาก่อน
ครับ
คุณเห็นว่าว่าในในคะแนนเสียงทุกฐานเขตรวมกันในสามสิบสามเขตตอนปีหกหกยังรวมกันแค่ เจ็ดหมื่น หรือว่าน้อยมาก
อืม
แต่ตอนนี้ กี่เท่าอ่ะนะฮะเอ่อห้าแสนกว่าคะแนน
ครับ
นะฮะกี่เท่าอ่ะโอ้โหก็เจ็ดแปดเท่าอ่ะเจ็ดเท่าอ่ะนะครับเจ็ดแปดเท่าเนี่ยจากเดิมเนี่ยสูงมากภายในสามปีนั่นคืออะไร
อืม ครับ
ปัจจัยสำคัญก็คือการที่มีสามฐานเสือคุณสุภจีคุณเอกนิติและท่านศรีหศักดิ์ท่านทูตศรีหศักดิ์เนี่ย
ก็ก็คือคะแนนมันพุ่งมาในช่วง สามสี่
คือ
เดือนที่เขามีอำนาจเต็มเป็นรัฐบาล
ใช่ ก็มีอำนาจเต็มแล้วก็มีตอบจริตชนชั้นกลางมากในเรื่องภาพลักษณ์และการตอบคำถามสุคุณสุภชีทั้งสามท่านนะครับอาจจะน้ำหนักคนให้ความสนใจคุณสุภจีเยอะแต่สามท่านเนี่ยได้เดินสายออกสื่อประเภท
อ่า ครับ
live talk หรือเวทีดีเบต
อืมอืม
แล้วก็ได้เห็นว่าไม่มีการเพลี่ยงพล้ำไม่มีการตายใหม่เลยแล้วทุกคนรักษาความเป็นตัวตนของตัวเองไว้ไม่ต้องแบกหรือต้องแบบรู้สึกว่าจะให้ตัวเองเสียในพื้นที่ในทางการเมือง
ครับ ช ชนะในกรุงเทพเพราะสามท่านนี้ดีเบตเก่ง แค่นั้นเองเหรอ
เออไม่ไม่ใช่อย่างเดียวในในภาพรวมเนี่ยคุณต้องอย่าลืมว่าอันนึงเนี่ยที่คนไม่ได้เคยเอามาเขย่าแล้วผมมาผมไปสัมผัส
เออ ครับ
กับพื้นที่ร้านอาหาร นะครับร้านสตรีทฟู้ด พวกพนักงานขนส่งพวกอาหารอะไรต่างๆเนี่ย ทุกคนบอกว่าคนละครึ่ง plus เนี่ยจับต้องได้จริง
ครับ
มันกระตุ้นจริงแล้วเป็นเขาบอกเป็นนโยบายที่ดีมากผมได้ยินเขาพูดนี่ไม่ได้อวยนี่คือท่านผู้ชมถ้าคนสัมผัสจริงๆว่าคนละครึ่ง
อืมอืม
plus เนี่ยมันจับต้องแล้วเขาเขาคิดว่าอยากจะมีเฟสสองที่ซ้ำในห้วงก่อนที่คือว่านายกรัฐมนตรีจะยุบสภา
ครับ
ดังนั้นไอ้เรื่องเขาเรียกว่าความสำเร็จเนี่ยเราก็ทำได้ทำได้จริง นะครับมันก็นำไปสู่ว่าความคาดหวังว่าเชื่อว่าจะทำได้ต่อ ประกอบกับว่าธงแนวคิดเรื่องชาตินิยมนี่คือคะแนนภาพรวม ที่คนต้องเลือกภูมิใจไทยเพราะว่าเขาไม่มั่นใจว่าถ้าเป็นพรรคการเมืองอื่นจะสานต่อหรือตรึง
อืมอืม อืมอืม
นะตรึงกำลังทางทหารตรึงความเชื่อในการทำงานการเมืองระหว่างประเทศ
ครับ
ว่าเรายังแข็งยังมีความเข้มแข็งอย่างนี้หรือไม่เพราะว่าบางพรรคในนโยบายคือหนึ่งพยายามจะเปิดด่านจะทำให้การค้าทางชายแดนปกติหรือไม่มีแนวคิดของการล้อมรั้วหรือสร้างรั้วกำแพง
อืมฮึ
นะครับระหว่างชายแดนไทยกัมพูชาเนี่ยคน
อืม
คนไทยไม่น้อยที่เขารำคาญความจุกจิกของฝ่ายกัมพูชาคือต้องเอาให้สิ้นสภาพอะนะเขาก็จะอยากรู้แล้วต่อให้ฝั่งนู้นจะปากดีว่าเฮ้ยอย่าเลือกนะภูมิใจไทยถ้าเลือกอีกสองพรรคเนี่ยมันจะทำให้กัมพูชาหรือบรรยากาศกลับมาปกติเนี่ย
อืมฮึ อืมอืม เป็นไปไม่ได้
มันเป็นไปได้คนคือเราคิดว่ากัมพูชาเอ่ออะไรทำให้วงจานข้าวแตกนะนะบอกว่าเฮ้ยมันเสี้ยมมันอะไรป่ะแต่อย่าลืมคนไทยบางทีความเป็นชาตินิยมอ่ะคิดชั้นเดียวเชิงเดียวก็คือเฮ้ย
อืม
กูไม่ชอบมึงกูรำคาญมึง
อืมเอาใครก็ได้ไปจัดการ
เอาไงก็ได้ไปจัดการแล้วบุคลิกของคุณอนุทินกับกองทัพก็ภาพเป็นเนื้อเดียวกันมากแล้วคุณอนุทินเป็นคนที่ลงชายแดนบ่อย
ครับ
นะครับท่านผู้ชมจะหาว่าอย่างงู้นอย่างนี้นะลองไปดูว่าตั้งแต่เป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยให้นับเลยตั้งวันแรกๆแล้วก็ไปคีย์ว่า ลงพื้นที่ทั้งชายแดนนะตั้งในเจ็ดจังหวัดเนี่ยไปกี่ครั้ง
อืมอืม
นะผมว่าจำไม่ได้เอาผมคิดว่าไม่น้อยกว่ายี่สิบครั้งอ่ะแล้วก็ไปส่วนตัวอีกเท่าไหร่
ครับ ครับ
นะแม้กระทั่งจังหวัดปีใหม่วันที่สองมกราคมผมก็ไปเจอท่านโดยที่ไม่ได้นัดหมายไปที่ ช่องจอมจังหวัดสุรินทร์
อืมฮึ
นะครับไปให้กำลังใจไปแจก
อืม
ของขวัญให้กับทหารที่ไม่ได้กลับบ้าน
ครับ อาจารย์แต่ฝ่ายตรงข้ามเขามองว่า ท่านนายกเนี่ยคุณอนุทินเนี่ยโหนกระแสรักชาติไม่เอาอะไรเลยนอกจากรักชาติอาจารย์มองว่ายังไง
คือคือคือว่าถ้าถ้าจะมองอย่างนั้นคือคุณต้องมีนโยบายที่เด็ดที่ขาดที่มันเหนือกว่า
อ่ะ
แล้วก็พิสูจน์เขาว่าเขาสร้างภาพแต่ว่าถ้าเขาสร้างภาพแล้วทำไมกองทัพหรือได้รับการสนับสนุนชาวบ้านขนาดนี้การเยียวยาการดูแลหรือการจัดการ
ครับ
กัมพูชาเนี่ย เอาจริงๆนะ ผมรับรู้มานานแล้วแต่เผอิญเห็นท่านนายกไปพูดในรายการ
อืม
ทอล์กตอนเช้ารายการหนึ่งที่ว่าเรื่องการจัดการกัมพูชาเนี่ย ท่านบอกอยากจะให้จัดการแบบเบ็ดเสร็จราบคาบ
คุณสรยุทธ์
ใช่คุณสรยุทธ์
อืมครับ
ผมรับรู้มาแต่ว่าโอ้โหไม่อยู่วิสัยที่ไปพูดเดี๋ยวครับอะไรคุณอนุทิน อันนี้สามารถดับดราม่าเลยนะว่าบ้านใหญ่บุรีรัมย์สัมพันธ์กับเขมรไม่อ่ะคุณอนุทินบอกจะจัดการให้ถึงนู่นเลยพนมเปญเลย
อืม นี่คือแผนอยู่ในหัว
เออนั่นแหละแต่ฝ่ายความมั่นคงเขาบอกมันค่อยๆ
เออ ปลามปลาม
เออทีละสัดส่วนเดี๋ยวมันจะขยายลุกลามนั่นก็หมายความวิธีคิดคุณอนุทินเองก็รู้สึกเหมือนคนไทยไม่น้อยที่รำคาญ
อ่า ครับ
นะอันนี้เป็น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 แฟกต์ที่ผมรู้แต่ว่าเอาในเมื่อตัวนายกรัฐมนตรีท่านเฉลยมาแล้วผมก็คิดว่าวันหนึ่งที่ผมไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรเงี้ยผมก็จะมานั่งเขียนหนังสือมาบอกเล่าให้ฟังว่า
อืม
behind the scene อะไรต่างๆเรื่องการจัดการไทยกัมพูชาเนี่ย บทบาทของภูมิใจไทยเนี่ยมีความเป็นเขาอะไร ผมไม่อยากเลยว่าคือเกาะกระแสเขาก็มองว่าอย่างใดๆก็แล้วแต่ความมั่นคงของชาติต้องมาก่อน
อืมอืม
นะครับถ้าคุณกุลวิทย์เคยอ่านหนังสือ
ครับ
ลงไปลองมีเวลาว่างใน in in the name of the nation ในนามของความเป็นชาตินะแต่ว่ากรณีศึกษาเนี่ยกรณีของประเทศอินเดียอะไรเงี้ยเพราะผมมานั่งอ่านในหลักทฤษฎีอะไรต่างๆเนี่ยมันคล้ายๆกันพลวัตของการสร้างชาติมันต้องมีประชาชนมีสถาบันหลักต่างๆผ่านการบททดสอบความแตกต่างของชาติพันธุ์อะไรต่างๆและสิ่งสำคัญ
ครับ อืม ครับ อืม
นะในนามความเป็นชาติสิ่งสำคัญที่สุดคือความมั่นคงและความปลอดภัยของคนในประเทศ
อืม ครับ
และถ้าประเทศสงบสุขต่อให้มีตัวตนที่มีความหลากหลายคุณจะเป็นเสรีนิยมเป็นพลังจารีตอนุรักษ์นิยมเป็น แอล จี บี ที มีเทสความเชื่อมีความแบบสุดโต่งใดๆก็แต่สังคมไทยไม่เคยปฏิเสธในความมีตัวตนของพวกเขาเหล่านั้นแต่
อืม
เอ่อต้องอยู่ภายใต้กติกากับระบบที่ไม่สร้างความแตกแยก
ครับ
เนี่ยแหละคือในในในเมื่ออย่างเงี้ยผมว่าคนไทยที่คิดชั้นเดียวจึงเดียวเออต้องการให้บ้านเมืองสงบสุขต้องการให้บ้านเมืองปลอดภัย
ครับ
ส่วนว่าถ้ารัฐบาลจะทำได้ไม่ได้นะหรือในอนาคตถ้าว่าเวลาฮันนีมูนหรือให้โอกาสเขาก็จะมี probation มีระยะเวลาให้อนุญาตว่าเฮ้ยหนึ่งปีแล้วยังไม่ทำอะไรเลยสมมตินะหนึ่งปีแล้วทำไมยังไม่เริ่มสร้างรั้วเลย
อ่า อ่า
อะไรเงี้ยสองปีแล้วไม่เห็นจะยกเลิก เอ็ม โอ ยู เลยมันก็จะมีการที่ตรวจสอบ
ครับ มีพลวัตทางการเมืองขับเคลื่อนไปข้างหน้า
มีพลวัต ดังนั้นความนิยมหรือความศรัทธาก็อยู่ว่าสิ่งที่ท่านได้รับปากหรือสิ่งที่ท่านประกาศไป
อ่า ครับ